ป่นกบ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามีเมนูอีสานนะครับ อาหารอีสานมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เต็มใจแชนแนล ขอเสนอป่นกบ ก่อนอื่นนะครับ เฮาก็ได้กบตัวงามๆมาคั่วขี้ออกนะครับ ผ่าท้องทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เตรียมผัก เตรียมพริกไว้นะครับ นำพริกสดนี่มาคั่วนะครับ หรือเสียบไม้จี่ก็ได้นะครับ ให้สุกพอดีนะครับ เสร็จแล้วต้มกบแล้วนี่ก็เฮาก็เอาออกมาพักไว้ให้เย็นครับ หอมนี่เฮาสิหั่นหรือสิซอยก็ได้นะครับ เอาวิธีทำมาเริ่มกันเลยครับ ตำพริก ผงชูรส ผงชูรสสิใส่บ่ใส่ก็ได้นะครับ ตามความชอบของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตำครับทีนี้ ตำแหลกๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เฮาก็แกะเอาเนื้อกบนะครับ เอาเฉพาะเนื้อเด้อครับ เพราะว่ากบตัวใหญ่ใส่กระดูกลงไปมันตำบ่แหลกเด้นะครับ เอาแต่เนื้อครับ ใส่ลงไป ทีนี้ก็ตำเนื้อกบให้พอดีนะครับ บ่ต้องตำแหลกละเอียดอิหยังดอกนะครับ มันสิบ่เห็นตอน ตำพอบุ่มๆนี่ก็ได้ครับ เอาพอบุบๆนี่ก็ได้เด้อนะครับ จากนั้นเฮาก็เติมน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าที่เฮาต้มกบนี่แหละนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ต้มน้ำปลาร้านี่นะครับ เฮาสิปรุงก็ได้นะครับ อาจสิใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่บักขาม ใบบักขามก็ได้นะครับ ใบบักขามอ่อนก็ได้นะครับ บางหม่องเพิ่นใส่อยู่มันก็แซ่บดีนะครับ ดับคาวนำ คนให้เข้ากันนะครับ ตำหรือคลุกเคล้าให้เข้ากัน หยอดน้ำปลาร้าลงไปจนกว่าว่าเฮาสิพอใจนะครับ ว่าสิเอาป่นใสหรือว่าเป็นป่นอุจุนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ซิมเบิ่งครับ ขาดเหลืออีหยังเฮาก็ปรุง ได้รสชาติที่ต้องการแล้ว เฮาก็ใส่หอมครับทีนี้ ใส่ผักหอมที่เฮาหั่นเฮาซอยไว้นั่นแหละครับ โคเล่ครับ บัดนี้โคเล่ ตุงเลงตุงเลงตุงเลงเลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ ซิมเบิ่งอีกก็น่าว่าซั่น แซ่บแล้วเด้ว่าซั่น ซิมแล้วแซ่บแล้ว ตักนะครับ เสิร์ฟได้เลยครับพี่น้อง มีผักหยังก็เอามากินได้นะครับ ป่นกบอบๆนะครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ละนะครับ เมนูอาหารอีสานสำหรับเฮามื้อนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อนะครับ ซับสไครบ์ให้แหน่ พอเป็นกำลังแรงใจนะครับ หาแนวมาเฮ็ดสู่เบิ่งซั่นดอกว่า พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ